สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ผมอยากเล่า วันนี้ผมก็จะมาสั้นๆนั่นแหละ คือมาอัปเดตว่าคลิปใหม่ถึงไหนอ่ะ อันนี้ผมก็ง่วง ง่วงมาก ก็อัด4 ทุ่มอีกแล้วเกือบ3 ทุ่มนะ คือผมอัดไปแล้วรอบนึงนั่นแหละ แต่รู้สึกว่ามันจะยาวเกินไปก็เลยมาอัดอีกรอบ คือด้วยที่ผมเรียนม.6 นะ ตอนนี้ผมเรียนม.6 อยู่ แล้วเทอมหนึ่งเนี่ย อันนี้สำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้ หรือใครที่แบบอายุมากกว่าผมแล้ว ก็น่าจะรู้ว่าตอนม.6 เทอมหนึ่งเนี่ย จะเป็นช่วงที่เรียนหนักที่สุด เรียนหนักมาก แล้วมันจะมีงานเยอะมาก แล้วก็กิจกรรมเนี่ยก็มีปนมาบ้างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาสี ไหว้ครูอะไรอย่างเนี้ย มันก็มีกิจกรรมเยอะนั่นแหละ แล้วเปิดมาสัปดาห์แรกผมก็แบบมีสอบเลย มีสอบ คือครูรีบสอนมาก แล้วก็สอบ โอ้โห สอบเร็วมาก เพิ่งเปิดได้2สัปดาห์ เพิ่งเปิดได้2สัปดาห์มีสอบแล้ว แล้วคลิปใหม่เนี่ย มาพูดถึงคลิปดีกว่า คือไอ้คลิปเนี่ย ผมเคยมีประสบการณ์จากโคมิแอบชอบทาโนโนะ ซึ่งคลิปนั่นเนี่ย จริงๆผมอ่านได้ราวๆประมาณเกือบ 20 ตอน คือไม่ได้อ่านเยอะเลย ไอ้ที่ผมไปเจอมาเนี่ย ก็คือตาม Facebook ที่มาเป็นกลุ่มแบบโคมิซังสมงามพูดไม่เก่งกับพ้องเพื่อไม่เติมเต็ง มันจะเอาแบบเอามังงะมาโพสต์แล้วก็พิมพ์ว่าเนี่ยโคมิ <laughs> โอ้โหน่ารักมากๆอะไรอย่างเนี้ย คือผมจะเห็นโพสต์แบบนั้น แล้วที่นี่พอผมเจออะไรที่มันแบบค่อนข้างที่จะเกี่ยวกับความรักกับทาโนโนะเนี่ย ผมก็จะแบบเอามา แล้วก็ไปหาตอนต้นฉบับ แล้วก็แปลอ่าน แล้วก็มาทำคลิปเลย คือผมรวบรวมข้อมูลภายใน2ชั่วโมงคลิปนั่นนะจริง คือจริงๆ ถ้าเกิดว่ารวมเวลาตอนผมไปอ่านมังงะนอกรอบด้วยก็ประมาณ6ชั่วโมง แค่นั้นเลย แล้วทำคลิปเนี่ย ทำคลิปสักประมาณ3ชั่วโมง คือมันเร็วมากๆนะสำหรับผมนะ แล้วไอ้คลิปนั่นเนี่ย ผมก็รู้สึกภูมิใจมาก โอ้โห 7,000 กว่าวิวแล้วตอนนี้ แต่ถ้าเกิดว่านึกถึงท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โห รู้สึก ตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกผิดมากๆ เดี๋ยวอนาคตเนี่ย ผมจะรีเมคใหม่ คือทำใหม่ แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาก็เอาคลิปนั่งรันไปก่อน จริงๆเนื้อหามันก็ถูกนั่นแหละฮะ แต่มันจะมีสัก5ถึง10%ที่มันยังผิดอยู่ คือมันยังผิดนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าโดยรวมเนี่ยผมก็สรุปเรื่องการสารภาพรักอะไรอย่างนี้ก็น่าจะรู้เรื่องแค่นั้นก็พอ แล้วที่เหลือเนี่ยค่อยไปดูในอนิเมะกัน เป็นเพราะอนิเมะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ ซึ่งผมเชื่อว่าเขาก็จะทำตามมาให้ทันนั่นแหละนะ โอเค แล้วไอคลิปเนี้ย เป็นคลิปใหม่ ซึ่งมันเกี่ยวกับความสัมพันธ์อิชิกามิ ไอ้ก็รุ่นพี่ ไอ้ก็อีกคนหนึ่งอิโนะ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูอนิเมะช่วงแรกเนี่ยอาจจะคิดว่าเนี่ยคู่ใหม่เลย คู่ใหม่คืออิชิกามิและอิโนะ แต่พอมาดูซีซั่น3เนี่ย มันก็ได้พบว่าอิชิกามิเนี่ยชอบรุ่นพี่ ซึ่งผมจะไม่ spoil ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะมีคลิปออกมา ซึ่ง ผมเนี่ยไม่อยากเป็นเหมือนคลิปเก่าก็คือโคมิแอบชอบทันโนะ ผมก็เลยโอเค ผมไม่มีมังงะ ไม่มีตังค์ซื้อมังงะภาษาไทยมาอ่าน ผมก็เลยต้องอ่านภาษาอังกฤษ ซึ่งมันแปลบางครั้งเนี่ยมันก็แปลออกมั่วๆ แต่โอเคมันก็ได้อยู่ ซึ่งมันก็โอ้โห โอ้โห จะ3หน้านะ ผมก็โอเค มันใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว แต่ผมมาทำคลิปบนก่อน เป็นเพราะ เสาร์อาทิตย์นี้งานแน่นมาก งานกองเป็นภูเขา ไม่น่าจะทำคลิปทัน ก็เลยมาทำคลิปอัปเดตก่อนนะ เดี๋ยว คลิปใหม่เนี่ยจะทำออกมาให้ทันที่สุดนะ และก็จะได้มีคลิปอื่นๆกันตามมาให้ทันสักที เป็นเพราะเนื้อเรื่องเนี่ย ผมมีหัวข้อหลายหัวข้อมากประมาณเกือบ20กว่าหัวข้อ แต่ลืมแล้วหลายหัวข้อเลย ผมอยากจะทำออกมามากๆแบบ เนี่ยผมพูดเร็วๆแบบเนี้ย อัดรอบเดียว อัดรอบเดียวก็พูดเนี่ยผมอัดรอบเดียวแล้วผมก็พูดอยู่ โดยไม่ขั้นหรืออะไรนะ แต่ถ้าเกิดว่าพูด ติดขัดอะไรนานยืดยืดเกินไป ก็จะแบบตัดนะ แต่อันนี้ไม่เป็นไง เป็นคลิปอัปเดตเฉยๆนะ ฟังผมพูดไปเรื่อยนั่นแหละนะ คือฟังตอนผมตอนทำการบ้านอะไรก็ได้นะ ฟังเสียงผมแบบรด โอเค เข้าเรื่องสักทีเถอะ คือ ไอเรื่องเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเป็นเพราะผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย คือไม่ได้ไม่มีพื้นฐานการอ่านมังงะมาเลย เรื่องนี้นะ เป็นเพราะผม รู้สึกว่าเนี่ยผมติดตามแค่อนิเมะดีกว่า ติดตามแค่อนิเมะ แต่พอผ่านไปผ่านมาเนี่ยผมชอบคาคุยะ มากมาก ผมก็เลยโอเค เปิดใจอ่านสักตอนที่220 ตอนที่260 อะไรประมาณเนี้ยที่มันเป็นตอนล่าสุดที่มันยังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ ผมก็อ่านแต่ไม่ได้อ่านเกี่ยวกับคู่ อิชิกามิไอ้ก็อิโนะเลย ผมก็โอเคไอ้คู่นี้มันเริ่มเปิดมาแล้ว ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รู้ ว่าอิชิกามิเนี่ยคู่ใครกันแน่ ผมก็เลยได้อ่านมังงะ เนี่ยอ่านแบบเยอะมาก บางตอนเนี่ยคืออ่านเสียเวลามาก ผมต้องเคลี้ยงทิ้งหมดเลย คือมันเยอะนะ อ่านกับ Google แปลภาษา ซึ่งมันอ่านนานพอสมควร ตอนนึงเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่20 ถึง 30 นาที ก็อ่านนานอยู่ แล้ว ด้วยที่ผมเรียนอยู่ด้วยเนี่ย มันก็จะแบบบางวันไม่มีเวลามาอ่านเลย ซึ่งผมตามที่ผมคิดไว้เนี่ยก็คือ 1 วันต่อ 1 ตอน แต่หลายวันเลยคือผมไม่ได้อ่าน ผมต้องไปสักวันหนึ่งเพื่อเฉลี่ยเอา แล้วนี่มันก็ใกล้เสร็จแล้ว แล้วทีนี้ผมก็ โอ้โห เขียนเนื้อเรื่องไว้เยอะมากเป็นเพราะผมกลัวลืม ผมก็โอเค มันใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมทำคลิปนี้ก่อน คลิปนี้คือคลิปอัปเดต ซึ่งผมจะบอกว่าคลิปเนี่ย ผมจะพยายามทำออกมา แต่ขอไม่ได้บอกว่าเนี่ยหายไปหลายวันมากๆ หลายแบบ2 สัปดาห์ หายไป2 สัปดาห์กว่า เกือบ3 สัปดาห์หรือเป็นเดือนนะเนี่ย มันคลิปก็น่าจะดี แต่ขอบอกก่อนเลยว่าคลิปมันไม่ได้ดีหรอก แค่เนื้อหามันค่อนข้างที่จะน่าจะเรียนดีนั่นแหละ ผมน่าจะเรียนให้ดี แต่เรื่องการพูดเนี่ยที่ผมจะมาพูดอีกครั้งสำหรับบางคนที่ไม่ได้ดูไลฟ์นะ ไลฟ์ตอนนี้ผมยังเปิดให้เข้าไปดูกันได้นะ เดี๋ยวอนาคตก็น่าจะลบ แต่ตอนนี้เปิดไว้ก่อนนะ คือผมจะมาสรุปสั้นๆ เรื่องการพูดไม่ชัดอะไรพวกเนี้ย คือผมก็เจอเหตุการณ์มาหลายเหตุการณ์ ผมพยายามที่ไปเรียนนะ ผมไปเรียนมันราวๆ5ที่ แล้วทุกที่เนี่ยบอกว่าผมเนี่ยเรียนดีแล้วพูดดีแล้ว แล้วผมไปนี่ใครชวนไปผมไปทุกครั้ง แต่ผมก็ไม่ได้พูดชัดทุกครั้งเลย ผมมีความพยายามไหม มี ผมมี แต่คุณครูทุกคนบอกว่าผมแบบดีอยู่แล้ว ไม่ต้องเรียน ผมก็ช่างมันไม่เรียนนะ เป็นเพราะเปลืองเงินมากๆ ค่าเทอมเรียนออนไลน์เนี่ย มันไม่ได้ถูกๆนะ โคตรแพง โคตรแพง ผมก็เลยไม่ได้เรียนนะ แล้วอีกอย่างที่ผมพูดไม่ชัด เหตุผลหลักๆเลยก็คือ เนี่ยผมลองเปรียบเทียบนะสำหรับคนที่แบบเหมือนพูดตลอดเวลาเนี่ย เหมือนเขาได้พัฒนาทักษะในการพูดชัด ผมไม่คิดอารมณ์เป็นเกมอะ คือเหมือนยิ่งคุณตีสลามเยอะเนี่ย คุณยิ่งมีเวลใช่ไหม เวล แล้วก็ไปอัพ ไปอัพ ไปอัพ ผมก็เหมือน ผมเนี่ยต้องพูดเยอะๆ เพื่ออัพเวลในการพูดให้ชัด อัพเวลในการใช้ภาษาให้มันดูคล่องแคล่ว แต่ผมเนี่ยแทบไม่พูดเลย คือที่โรงเรียนเนี่ย ถ้าเกิดว่า อันนี้ท่านผู้ชมมาดูนะ ลองแชทไปดูเลย ผมเนี่ยจะไม่พูดกับผู้หญิง คือแทบไม่พูดกับผู้หญิง แล้วห้องผมเนี่ยผู้หญิงเยอะมาก คือถ้าเกิดว่ากับผู้ชายเนี่ย ผมก็แทบไม่พูดเหมือนกันนะ ยกเว้นเพื่อนสนิทผม ผมก็จะแบบพูด แต่ก็ช่วงหลังมันไม่มีอะไรจะคุยก็เงียบๆ คือผมจะเป็นคนที่ชอบเงียบ ไม่ค่อยพูด แล้วเวลามาทำวิดีโอแบบเนี้ย คือผมอยากทำนะ ก็เลย ทุกคลิปเนี่ย เกือบทุกคลิป ผมจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนี่ยว่า ผมเนี่ยฝึกพากย์อยู่ ซึ่งการติมาเนี่ยมันดีนั่นแหละ แต่ก็น่าจะอ่านใต้คลิป ใต้คลิปด้วยคำอธิบายใต้คลิปด้วยว่าผมเนี่ยยังฝึกพากย์นะ ถ้าเกิดว่าพูดไม่ชัดอะไรพวกเนี้ยก็ขออภัยด้วย ข้อมูลผิดยังไงเนี่ยก็ขออภัยด้วย มันก็ผิดหลายคลิปนั่นแหละ แต่ไอตรงที่พูดว่าพูดไม่ชัดเนี่ยไม่ได้เขียนนะลืม แต่ก็บอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่พูดไม่ค่อยชัด แต่พยายามที่จะพูดให้ชัดนะ แล้ว ประเภทที่ว่าเนี่ย พี่ได้ตรวจสอบ คลิปเสียงมั่งไหม คือคนที่พูดไม่ชัดนะ เขาไม่สามารถแยกได้ว่าพูดชัดหรือพูดไม่ชัด อย่างสมมุติเหตุการณ์เนี่ย อันนี้สำหรับคนที่ขี้เกียจดูไลน์นะ เหมือนผมเนี่ยพูดคำว่าติ เหมือนผมพูดคำว่าติ และที่นี่ผมก็โอเค เนี่ยผมพูดว่าติ ผมเปิดรีกี่รอบกี่รอบผมก็ได้ยินว่าผมพูดว่าติ แล้วพอผมเอาไปให้ พี่ของผมฟังเนี่ย พี่ของผมบอกว่าเนี่ยผมพูดว่าตี ผมพูดว่าตี ผมก็ไม่เชื่อ ผมพูดว่าติ เมื่อกี้ผมตรวจคลิปแล้วว่าเนี่ยผมพูดว่าติ แล้วพอผมฟังอีกรอบเนี่ย มันเป็นคำว่าตี หูผมมันจะเป็นแบบนี้ ซึ่ง ก็บอกง่ายๆว่า คนที่พูดไม่ชัดเนี่ย หูมันจะเป็นแบบนี้ฮะ มันก็เลยแยกไม่ออกนะฮะ ซึ่งการทำช่องเนี่ยช่องอยากเล่า ผม บอกไว้ หลายๆคลิป คือช่วงแรกๆนะ ผมบอกไว้ว่าผมแอบทำช่องนี้ คือผมแอบทำนะ ถ้าเกิดว่าเหมือนผมแบบ นั่งอัดอยู่แล้วพ่อแม่ผมมาเลยพวกเนี้ย ผมก็ต้องแบบหยุดอัดไปเลย นั่นแหละคือเหตุผลอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าผมไม่มีเวลาอัด ก็เลยแอบทำมาตลอดกับพี่ผมเนี่ย ผมก็แบบบอกว่าพี่อย่าดูช่องผม คือทุกวันนี้ไม่ดู ผมบอกห้ามดูนะ เพราะผมอาย ห้ามดูเด็ดขาด เป็นเพราะถ้าเกิดว่า พี่ผมดูเนี่ย ผมจะ ลบช่องทันที เพราะผมอายมาก คือขั้นนั่งเลย ผมจะลบช่องทิ้งทันทีนะ บอกก่อน ก็คือมันเป็นปัญหานะฮะ แล้วคลิปเนี่ยมันไม่สามารถเอาไปตรวจสอบอะไรได้ แต่ ผมขอพูดในส่วนนี้ได้ไหม คือ ผมพูดไม่ชัดใช่ไหมผมพูดไม่ชัด แต่คุณยังรู้ว่าผมกำลังสื่อถึงอะไร ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าผมกำลังสื่อถึงอะไร ก็น่าจะเข้าใจ นะฮะ ซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา ถ้าเกิดว่า เนี่ยผมพูดไม่ชัด แต่คุณยังเข้าใจว่าผมหมายถึงอะไร ก็โอเค แต่ที่บอกว่าให้พูดชัดขึ้นเนี่ย อันนั้นผมทำไม่ได้ แต่ผมจะพยายามทำคลิปให้เยอะที่สุดที่สุดที่สุด เพื่อพัฒนาการพูดให้ชัดขึ้นนะฮะ วันนี้ผมก็มาบ่นแค่นี้อะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วย รอคลิปใหม่กันได้เลยนะ อีกนิดเดียวนะ